ก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆและก็ FC ทุกๆท่านนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ลงชุด เป็นคู่ชุดโต๊ดซึ่งเรายังไม่มีตัวอีกตัวหนึ่งเอามาใส่ เพราะว่าเราจับจากชุดที่เดินยาว ก็ชุดพวกนี้สถิติก็เดินมายาวตามที่ได้ลงให้กับเพื่อนๆดู ทีนี้ตัวไอ้ x นี้เราจะเอาหาตัวไหนมาใส่ ดังนั้นแล้วผมจะเอาสูตร ที่เราจับในงวดที่แล้วนะ เอาเฉพาะสูตรที่มันยังเดินต่อเอามาลงเพื่อที่จะมาจับมาคัดอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะไปดูชุดประกบ ชุด 3 ตัว ที่ว่าเด่นล่างเด่นบนล่างที่เข้าดี ก็ถือว่าเดินดีนะชุดนี้น่าสนอยู่ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูชุดนั้น เป็นชุดประกบคู่ชุด 3 ตัวนั้น เราจะมาดูตัวเด่นกันก่อนจากสูตรเก่าที่เรามีนี่แหละ เพื่อที่จะมาหาตัวเอามาใส่ในชุดนี้ก่อนที่จะไปดูแนวทางก็เหมือนเดิมครับ ก็ขอฝากคำเตือนกันก่อนเป็นแค่เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลังความน่าที่จะเป็นเท่านั้น ดังนั้นแล้ว แนวทางตัวเลขตัวไหน ที่ว่า จะมาหรือไม่มานั้นเราเองก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเอาไปเปรียบเทียบกับชุดแนวทางที่เพื่อนมีหรือไม่ก็อาจารย์ท่านไหนที่เพื่อนๆติดตามอยู่ก็เอาไปเปรียบเทียบได้นะครับ ก็มาดูสำหรับชุดนี้กัน ก็คือ เอาเป็นชุดนี้นะ ก็เปื้อนนิดนึง ก็ไม่เป็นไรก็ งวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่ที่ เลข3นั่นเพื่อนเข้าอยู่ที่เลข3ก็มาที่ตำแหน่งของหลักร้อยชุดนี้ ก็คือชุดนี้ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่ยังไม่ค่อยได้ มาดูชุดแนวทางสักเท่าไหร่ก็ใจเย็นรอไปก่อนนั่นเพื่อน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะลงแวะมาให้ ก็คือเลขที่ออก5 0 7 3 9 2รู้สึกว่า3นี้เขาจะมา 3-4 งวดแล้ว ไม่รู้ว่างวดนี้ ถ้าเกิดว่าดับเราเอาอยู่3ก็คงจะไม่มางวดนี้คอยดูนั่นเพื่อนว่าจะเอาอยู่ไหมก็คือสูตรที่เข้าก็คือสูตรหนึ่งนี่แหละ ก็คือตำแหน่งนี่ หลัก แสนหลักสิบบน หน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย1ก็คือ9บวก1ก็ได้กับ0ไปแล้วก็คือ5บวก2ก็ได้เท่ากับ7 7แล้วก็8 7กับ8มาดูชุดนี้เอามาลงนี่เลยนะเพื่อน ก็คือ 7และ8ดังนั้นชุดนี้ก็ดันมาชนที่เลข7อีกแล้ว เลข8ก็เป็นตัวรองไป ก็ไม่เป็นไร อ่ะมาดูอีกชุดหนึ่งอันนี้ก็เดินมา แต่ชุดนี้กับชุดนี้หลุดไป แล้วก็มาดูอีกชุดหนึ่ง หรือเพื่อนๆจะดูนี่เลยไหมล่ะเดี๋ยวผมจะลงให้เลยก็คือ เอาลงไปเลยดีกว่าเพื่อนๆเนาะเผื่อเขา มาเข้าในงวดนี้นะใครจะไปรู้ผมก็ยังไม่ได้คำนวณเลยนะนี่อ่ะมาดูก็คำนวณก็ยังง่ายๆเพื่อนหลักหมื่นหลักพันบวกด้วย7ก็เท่ากับ7บวก7เป็น14ก็เท่ากับ4ลบ1นั่นเพื่อนก็ได้เท่ากับ3ส่วนชุดนี้ ชุดเลขตัวเดียวนี้ก็คือ5หลักแสนบวก1ก็ได้เท่ากับ ตัวเดิมครับเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดิมก็คือเลข6อ่ะส่วนตัวชุดที่เข้าก็คือชุดนี้นะ ให้เน้นไปชุดนี้ เพราะว่าเขาเข้า ถ้าเกิดว่าจะมาดูไอ้ <coughs> ชุดนี้นะ ไอ้3กับ4 3กับ4ก็ยังมาชนกับชุดนี้อยู่ก็ไม่น่ามีปัญหานะเพื่อนเดี๋ยวผมจะลงตรงนี้ให้ ก็คือ3 4อ่ะ4ก็รู้สึกว่า จะเด่นเพิ่มขึ้นมาอีกสูตรแล้วแหละ เพราะว่า3ยังไงยังไงผมก็คิดว่าไม่น่าจะมานะวันนี้อ่ะมาดูสูตรต่อไปของเรากัน ก็คือชุดนี้ที่เข้า ก็คือชุดนี้นะเพื่อนก็คือ เข้าตำแหน่งของหลักร้อย เพราะว่าชุดนี้ งวดที่ผ่านมาเขาหลุดนั่นเพื่อนแต่ว่าเขาไม่หลุดต่อเนื่องเราก็แค่ดูว่าถ้าเกิดเขาหลุดเขาไม่หลุดซ้ำมันก็โอเคนั่นเพื่อนแล้วก็ชุดนี้ก็หลุดไป ก็มาเข้าอยู่ชุดเดียวก็คือสูตรแรกของเรา เอาเราจะมาดูกันต่อว่าจะได้ตัวไหนกันเนี่ย ดูกันก็คือ เลขที่ออก5 0 7 3 9 2 0 6ตำแหน่งบวกก็ง่ายๆนะก็คือเราใช้หลักร้อย บวกกับ หลัก หน่วยล่างก็จะได้อยู่ที่9 3บวก6ก็เป็น9 9 และ 0 ก็คือชุดนี้ที่เข้านะก็คือ 9 และ 0 อ่ะมาดูสูตรนี้กันบ้างว่าจะได้ตัวไหน แต่เขาหลุดมานะจะตามก็ตามไม่ตามก็ไม่เป็นไรชุดนี้เอาไว้ดูก่อนก็ได้เรายังไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่าเผื่อเขาหลุดซ้ำเราก็ไม่ต้องใช้เลยถ้าเกิดเผื่อเขาเดินต่อเราก็จะได้รู้ในการเดินของเขา ถ้าเกิดจะหาสูตรที่เดินยาวต่อเนื่องมาเลยมันก็มีอยู่นั่นเพื่อนแต่ว่า เราไม่รู้ใจเขาว่าเส้นทางการเดินเขาเป็นแบบไหนมันไม่เหมือนชุดเก่าๆที่เราเอามาใช้งานเราก็ยังพอจะรู้อยู่ว่าสูตรนี้เราก็ใช้งานจริงอะไรมาแล้วก็ผ่านเราการใช้งานมาเข้าเข้าหลุดหลุดอะไรเงี้ยมันก็โอเคกว่าสูตรใหม่ที่เดินยาวนั่นเพื่อนแล้วก็บอกที่สำคัญไม่มีสูตรไหนที่เดินยาวต่อเนื่องไปตลอดหรอกเพื่อนๆมันก็ต้องมีหลุดมีถูกกันบ้างนะครับ อ่ะมาดูก็คือ7 7บวก3ก็เท่ากับ0แล้วก็ 7 3บวก7ได้เท่ากับ0ก็ได้กับ9 0 1ดังนั้นแล้ว <coughs> ตัวที่ชนกันก็คือ9และ0นะผมจะมาลงแยกไว้เลย ก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนั่นเพื่อน ก็คือ9และ0ถ้าเกิดว่าผมจะลงไปให้กับเพื่อนๆเพื่อนจะงงหรือเปล่าวะเนี่ยเอาตั้งใจดูเอาก็แล้วกันนะเพื่อนๆผมจะลงให้ สูตรที่2นั้นได้901เนาะ901อ่ะก็มาดูกันชน ก็สูตรนี้ที่เข้า ก็ชนอยู่ที่9แล้วก็0ผมจะเน้นให้ก็แล้วกันเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆสมาชิกบางคนดูแล้วงงสับสนทำไม มันเยอะจังอะไรเงี้ยมันก็ตามสูตรนั่นเพื่อนก็ตามสูตรของเราเป็นแบบนี้ทำไงล่ะ อ่ะมาดูสูตรต่อไปของเรากัน ก็คือ ชุดนี้ ก็เข้ามา2สูตรนะชุดนี้ เข้ามา2สูตรก็คือ ชุดนี้เอาที่นี้เราจะมาดูกัน ว่า จะได้ตัวไหนส่วนตัวนี้เข้ามา2ตัวนะชุดนี้ สถิติเขาก็เคยเข้ามา2ตัวอยู่นะเพื่อนดู สถิติเก่าเขาก็เคยเข้ามา2ตัวอยู่ วันนี้ก็มาเข้า2ตัวชุดนี้ แล้วก็ ชุดนี้ ส่วนชุดนี้ จากเดินยาวๆมาก็หลุดไปเป็นทีเรียบร้อยก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆสถิติชุดสูตรเก่าเขาก็ถือว่าเดินมาดีนะก็โอเคก็ ประมาณสูตรประมาณการเดินของเขาน่าจะอยู่ที่ 6-7 งวด 4-5 งวดนี่กำลังดีนะเพื่อนถ้าเกิดมันยาวเกินไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละนี่ ถ้าเกิดมันยาวเกินไป มันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ประมาณสัก 4-5 งวดช่วงเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าสูตรที่มันเดินยาวนะโอกาสเสี่ยงมันก็สูงอย่างที่ผมเคยพูดไปนั่นแหละเพื่อน มาดูงวดนี้จะได้ตัวไหนกันเราจะไปลงเพื่อที่จะไปตัดไปคัดอีกทีนึง สำหรับสูตรของเราที่เข้าแต่ที่สำคัญเราก็ใช้งานมาจนเรารู้เส้นทางการเดินของเขาแล้วไม่น่ามีปัญหานะเป็นสูตรเก่าของเรา ถ้าเกิดสูตรใหม่ก็อย่างว่าแหละเรายังไม่รู้ใจของเขาว่ามันเป็นยังไงเอามาดู สูตรแรกนั้นก็ คือ เราจะใช้ หลักร้อยนั่นเพื่อน เห็นไหมเห็นอยู่หรอก หลักร้อย 10ล่าง2ครั้งบวก ด้วย5ก็จะได้เท่ากับ3บวก5ก็ได้เท่ากับ8 8 9เอา ที่รู้เราก็รู้แล้วแหละว่า มันจะมาชนกันกับชุดนี้8และ9ตัวชุดที่เข้าผมจะลงไว้ฝั่งนี้นั่นเพื่อน ชุดที่เข้าผมจะลงไว้ฝั่งเดียวกันเลยนะ คือชุดพวกที่เข้า ก็คือเดี๋ยวผมจะติ๊กไว้ให้ ชุดนี้ ชุดนี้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 แล้วก็ชุดนี้ ชุดที่เข้าส่วน2ชุดนี้หลุดนะแต่ก็ว่ามันก็น่าสนนะถ้าเกิดสูตรไหนที่มันหลุดเพราะว่า <coughs> เขาจะไม่หลุดซ้ำก็คือในนี้ได้8กับ9เรามาเขียนลงไว้ฝั่งเดียวกันเลยนั่นเพื่อนฝั่งที่เข้านี่แหละ8 9ดังนั้นแล้ว ชุดเลข9มาชนเด่นของเราอีกแล้วนะ นี่ชนเด่นมาแล้วถึง3ตัว ส่วน8นั้นก็3ตัว7นั้นก็ไม่ธรรมดา7มันมา ไอชุดที่เดินยาวของเรา7 2สูตรนี้ เดี๋ยวเดินยาวนะนี่ อันนี้เป็นชุดเดินยาวของเราทั้ง2สูตรมาดูสูตรที่2กันก็เข้าเหมือนกันชุดนี้ ก็คือ <coughs> ตำแหน่ง นี่แสนหมื่น สิบล่าง บวกด้วย2ก็จะได้เท่ากับ5บวก0ได้0 5บวก2ก็ได้เท่ากับ7นะเพื่อนนั่น7มาอีกแล้วทีนี้7ตัวนี้เราจะมาบวกกับ8นั่นเพื่อน บวก8ก็ได้เท่ากับ5เอา7กับ5สูตรนี้เข้านะ ถ้าเกิดว่าเราจะมาจับก็8 มันไม่ชนกัน งวดที่ผ่านมา เขาชนกันอยู่ที่เลข2นะ งวดก่อนเขาก็ชนกันอยู่ที่เลข5อันนี้ไม่ชนกันก็จับเป็นคู่โต๊ดได้ ดังนั้นแล้วชุดนี้ก็น่าจะเป็นคู่โต๊ดได้อีกคู่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะดูก่อน ก็คือชุดนี้ คือ 75นะ แล้วผมจะลงตรงนี้นะเพื่อนๆ ก็คือ 7 5มาแล้วทีนี้เลข7เพิ่มขึ้นมาอีกตัว7เพิ่มขึ้นมาอีกตัว มาดูสูตรที่หลุดไป สูตรที่หลุดไปนั้น เราจะใช้หลักหมื่นเดินแต้ม หลักหมื่นเดินแต้มนั่นเพื่อน ก็ หลักหมื่นก็คือ เลข0ได้0 1 2แต่เขาหลุดมานั่นเพื่อน ชุดนี้เขาหลุดมา เดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ก่อน เราจะได้รู้0 1 2หรือ2เขาจะยังอยู่หรือเปล่าเพื่อนเพราะว่ามันมาติดกับชุดนี้ของเราอยู่7กับ2นี่แต่ว่าชน7มาเยอะไงผมก็เลยเลือกเอาที่7แต่เลข2เราก็จับไว้แหละเป็นคู่ตัวก็คือ0 1 2เนาะหลักหมื่นเดินแต้มไป คือ0 1 2อ่ะ <coughs> ทั้งหมดทุกสูตรของเราก็จะอยู่ประมาณนี้แหละที่ว่าสูตรที่เราใช้งานจริงก็จะเป็นพวกนี้ ทีนี้ มันมาติด9ติด0 0ก็เด่นขึ้นมาพอๆกับ9เลยทีนี้ เอา0ก็เด่นขึ้นมาพอกับ9ก็คือ7 4มาจับกับชุดนี้ เมื่อกี้นี้8 7 5เอาเดี๋ยวผมจะมาจับให้อีกทีนึงแต่ที่แน่ๆนั้น7กับ4นี้ เกาะไว้ก่อน7กับ4นี้ก็คือชุดนี้ ส่วนชุดเลขนี้ก็ถือว่าอ่อนไปดังนั้นแล้วชุดนี้ผมก็จะมา เน้นชุดนี้ไปก่อน ก็คือ 47x x 47อะไรทำนองเนี้ยแต่ว่าเรายังไม่ปักหลักนะผมจะเน้นคู่ชุดนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะจับเป็น ชุดนี้ไปให้ กับเพื่อนๆไว้พิจารณาเลยก็แล้วกันว่าจะเป็นชุดไหนอาจารย์ เดี๋ยวจัดให้ก็คือ 7มัน อันนี้มานี่มานี่ก็คือ7กับ4มานี่แล้วทีนี้เหลือ9กับ0เนาะ ก็คือ เอาไป 4 7 9 4 7 0 4 7 5 เพราะว่ามี 5 แล้วก็ 4 7 8 เพราะว่า 8 ก็มันติดเด่นอยู่ 4 7 5 เดี๋ยว 4 7 9 4 7 9 4 7 0 ต่อไปก็ 4 7 5 4 7 5 แล้วก็ 4 7 5 เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวผมไล่ดูก่อน 8 ก็ชนมาถึง 3 เอ้า 4 7 8 แล้วก็ 2 เอาก็จะอยู่ 5 ชุดนี่แหละเป็นคู่ชุดสำหรับชุดตัวเด่นที่เราจับมาแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัดด้วยแต้มนะที่สำคัญเพื่อนๆเรายังไม่ได้ตัดกับแต้มเลยว่าจะเป็นชุดไหน ส่วนแต้มของเรานั้น ตอนนี้ก็ยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่4 7 9อันนี้แต้ม0แต้ม0อันนี้แต้ม1อันนี้แต้ม6อันนี้แต้ม9แต้ม9ไม่เด่นนะ แต้ม9ชุดนี้ไม่เด่น ไม่เด่น9 17อันนี้แต้ม3ก็ถือว่าเข้าแต้มอยู่นะ ก็จะเน้นอยู่ไปที่4คู่ชุดก็แล้วกันสำหรับชุดนี้ เอานี่ นี่ นี่ นี่เดี๋ยวยังไงยังไงซะยังไม่สรุปนะสำหรับชุดนี้เพราะว่าผมจะพามาคัดกับชุดนี้ของผมอยู่ผมยังไม่ได้จับชุดนี้มาเลย เพราะว่าชุดนี้สำคัญอยู่ที่ชุดนี้แหละเพราะว่า จะเป็นเด่นบนล่าง ผมการันตีไว้ล่วงหน้าก็มาตามที่ผมการันตีไว้สำหรับ5ชุดนี้ก็คือชุดนี้ ผมเน้นไปที่บน ยังไงยังไงซะชุดที่เราลงเป็นเลขเด่นส่วนมากก็จะมาติดบนหมดอย่างที่7 6กับ7 3และ4ก็มาที่บนหมดเลยนะแล้ว9กับ0เมื่อกี้นี้ก็มาทั้ง2สูตรมาชนกันเห็นไหม9กับ0 9กับ0 4กับ5 5ก็มาชนอยู่นี่อยู่แล้วก็3กับ4รู้สึกว่าชุดนี้เดี๋ยวผมจะมาจับเป็นคู่ชุด แบบ3ตัวให้กับเพื่อนๆเลย ก็จะมีอยู่ไม่น่าจะมี เยอะนะเดี๋ยวผมจะมาเอาแต้มมาตัดมาคัดให้เอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะมาจับชุดนี้ให้แหละเพราะว่าเคยพูดกับเพื่อนๆไว้ว่าจะเอาชุดนี้มาจับเผื่อเข้ามาครบเหมือนงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมามันก็ยังมาครบเลยเห็นไหมเพื่อนๆนี่9 3 9 2นี่เห็นไหม3 9 2เนี่ยมันก็ยังมาครบอยู่นะเอายังไงยังไงซะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันส่วนคลิปนี้จะเป็นชุดนี้แหละเพื่อนๆเอา 4 7 9 เอาไปเน้นๆดูก่อน 4 7 0 4 7 5 4 7 2 อันนี้ยังไม่ปักหลักนะเพื่อน เอาแค่ตามสูตรจับไปตามตัวเด่นก่อน ก็คือเราจะเอาชุดนี้แหละมาจับก็จะได้อยู่ตามนี้แหละ ก็ไม่น่าเกินนี้อ่ะยังไงยังไงซะก็เอาไปพิจารณาดู ส่วนชุด 2 ตัวนั้น เดี๋ยวผมจะมาจับให้อีกทีนึง ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนพอรู้ในการ ทำในการจับ 2 ตัวแล้วก็ล่วงหน้าไปก่อนเลย ตัวที่เป็นสีแดงๆเนี่ยคือตัวที่ชนกันที่เยอะ ชนกันเยอะนะ ก็คือชุดนี้ก็คือ 7 7 9 0 7 9 0 4ก็จะมีอยู่ตามนี้แหละ แล้วก็8อีกชุดหนึ่ง 7 9 0 4 แล้วก็8อีกชุดหนึ่งก็ลองไปจับวินวินกันดูเพื่อนๆจับวินกันดู เอาชุดนี้ไปจับเลย นี่ จับวินกันดู ชนกันเยอะอยู่ เอ้ายังไงยังไง เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกทีนึงก็แล้วกัน อ่ะส่วนคลิปนี้ก็ใช้เวลาไปมากพอสมควรแล้ว เดี๋ยวยังไงซะเดี๋ยวผมจะ มาจับให้กับเพื่อนๆอีกทีนึงก็แล้วกัน แล้วก็จะมาลงเป็นชุด 2 ตัวให้กับเพื่อนๆไปด้วย เผื่อเพื่อนๆบางคน ไม่รู้ว่าจะจับ 2 ตัวแบบไหน แล้วก็ชุดไหนที่จะเข้าแต้มหรือไม่เข้าแต้มยังไง บางคนก็ยังไม่รู้อย่างสมาชิกใหม่เขาเพิ่งเข้ามา ก็อาจจะยังไม่เข้าใจ ส่วนสมาชิกเก่าก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นFC ของเราอ่ะยังไงยังไงก็ เดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อนะเพื่อน เดี๋ยวว่างๆผมแวะมาอ่ะส่วนคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ